สวัสดีครับวัยรุ่นทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง และต้นกำเนิดของกีฬาประเภทต่างๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก และแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาเปิดตำนานบทใหม่ที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอล ไม่ใช่แค่ในเอเชีย แต่คือระดับโลก คุณเคยสงสัยไหมว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นก้าวขึ้นมาจากทีมที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังแห่งเอเชีย ที่พร้อมท้าชนทีมยักษ์ใหญ่บนเวทีโลกได้ทุกเมื่อ อะไรคือประกายไฟดวงแรกที่จุดความฝันอันยิ่งใหญ่ให้กับคนทั้งชาติ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของชายผู้เป็นมากกว่านักฟุตบอล เขาคือฮิเดโตชินากาตะ ผู้จุดประกายฝันซามูไร สู่รุ่งอรุณแห่งฟุตบอลโลก ย้อนกลับไปในยุคที่ฟุตบอลยังไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น แม้จะมีความพยายามก่อตั้งลีกอาชีพอย่าง JLeague ขึ้นมาในปี 1993 แต่กระแสความนิยมยังคงเป็นรองกีฬาเบสบอลอย่างเห็นได้ชัด ทีมชาติญี่ปุ่นยังคงเป็นเพียงทีมรอง พวกเขามีความมุ่งมั่น แต่ยังขาดบางสิ่งที่จะมาจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ขาดฮีโร่ที่จะนำพาความหวังมาสู่แฟนบอลทั้งประเทศ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรฐานของฟุตบอลญี่ปุ่นที่ยังไม่ทัดเทียมระดับโลก ดังขึ้นเรื่อยๆ ความผิดหวังจากการตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความเชื่อมั่นของผู้คนเริ่มสั่นคลอน แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้น เองประกายไฟดวงเล็กๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้น มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลญี่ปุ่นไปตลอดกาล เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในความฝัน และพร้อมที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาคือใคร และเขาทำได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่ตำนานบทใหม่ไปพร้อมกับเรา ก่อนที่แสงแห่งความสำเร็จจะสาดส่องวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งการก่อร่างสร้างตัวที่ยากลำบาก ในช่วงทศวรรษ 1980 ฟุตบอลยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร โครงสร้างพื้นฐานยังไม่เอื้ออำนวยเท่าประเทศชั้นนำในยุโรป หรืออเมริกาใต้ ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นนักฟุตบอลสมัครเล่น หรือเป็นพนักงานบริษัทที่เล่นฟุตบอลเป็นงานอดิเรกความฝันที่จะมีลีกอาชีพที่แข็งแกร่ง ดูเหมือนจะยังห่างไกล แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของบุคคลสำคัญหลายท่าน และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลให้ก้าวหน้า JLeague จึงถือกำเนิดขึ้นในปี 1993 การก่อตั้ง JLeague ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มันคือการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับฟุตบอลอาชีพในญี่ปุ่น แต่การเริ่มต้นย่อมมาพร้อมกับความท้าทาย กากมายทั้งเรื่องการดึงดูดแฟนบอล การสร้างทีมที่มีคุณภาพ และการยกระดับมาตรฐานการเล่นให้ทัดเทียมกับสโมสรชั้นนำในต่างประเทศ แม้จะมีเงินลงทุนมหาศาล แต่การสร้างวัฒนธรรมฟุตบอลให้หยั่งรากลึกในประเทศที่หลงใหล เบสบอลนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย สนามฟุตบอลหลายแห่งยังคงเงียบเหงา ผู้คนยังไม่คุ้นชินกับการเชียร์ฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจัง นักเตะและญี่ปุ่นเองก็ยังขาดประสบการณ์ในระดับนานาชาติอย่างมาก การแข่งขันในระดับ ทีมชาติยังคงเป็นไปอย่างยากลำบาก พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทีมที่แข็งแกร่งกว่าในเอเชีย และมักจะตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยความผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกท้อแท้เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของแฟนบอลและผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ท่ามกลางความยากลำบากเหล่านี้ เมล็ดพันธุ์แห่งความหวังก็ถูกหว่านลงไปอย่างเงียบๆ เมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต มันคือความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะญี่ปุ่นรุ่นใหม่ และความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่คือช่วงเวลาที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นกำลังรอคอยบางสิ่งที่จะมาจุดประกาย และผลักดันพวกเขาให้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ และบางสิ่งนั้นกำลังจะปรากฏตัวขึ้นในไม่ช้า ท่ามกลางความท้าทายที่วงการฟุตบอลญี่ปุ่นกำลังเผชิญหน้าในจังหวัดยามานาชิ เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่โดดเด่นเกินวัย เขาคือฮิเดโตชินากาตะ เด็กหนุ่มผู้มีสายตาเฉียบคม วิสัยทัศน์ในการเล่นที่กว้างไกล และความมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใคร ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน นากาตะแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่า ก่อนร่วมรุ่นเขาเป็นกองกลางที่ครบเครื่อง ทั้งการอ่านเกม การจ่ายบอลที่แม่นยำ การเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว และการยิงประตูที่ทรงพลัง แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างอย่างแท้จริง คือทัศนคติของเขา นากาตะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เสมอ และมักจะมองหาวิธีที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ไม่มีอยู่ และมักจะผลักดันตัวเองให้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้น การปรากฏตัวของนากาตะใน JLeague กับสโมสรเบลมาเระฮิราสึกะ ปัจจุบันคือโชนันเบลมาเระในปี 1995 สร้างความฮือฮาอย่างว่า เขากลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ได้รับการจับตามองจากทั่วประเทศ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน มีพลัง และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เขาคือผู้เล่นที่สามารถที่เปลี่ยนเกมได้ด้วยตัวคนเดียว เขาไม่เพียงแค่เล่นฟุตบอล แต่เขาสั่งการเกมในสนามเขาคือผู้นำโดยธรรมชาติ ที่พร้อมจะแบกรับความกดดันทั้งหมดไว้บนบ่า ฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของนากาตะทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ในเวลาอันรวดเร็ว เขาคือความหวังใหม่ของฟุตบอลญี่ปุ่น เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ที่จะมาเติมเต็มบางสิ่งที่ขาดหายไปในวงการฟุตบอลของพวกเขา การมาถึงของนากาตะไม่ใช่แค่การเพิ่มนักเตะฝีเท้าดีอีกคนหนึ่ง แต่เป็นการนำพาวิสัยทัศน์ใหม่ๆ และความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่งมาสู่วงการฟุตบอลญี่ปุ่น เขาคือปรากฏการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของฟุตบอลเอเชียไปตลอดกาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ หลังจากสร้างปรากฏการณ์ใน JLeague ชื่อของฮิเดโตะชินากาตะก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และแน่นอนว่าพรสวรรค์อันโดดเด่นของเขาไม่รอดพ้นสายตาของแมวมองจากสโมสร ยักษ์ใหญ่ในยุโรป ในปี 1998 นากาตะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เขาโบกมือลา JLeague และมุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งฟุตบอลอย่างอิตาลี เพื่อร่วมทีมเปรูจาในศึกเกาโช SerieA ลีกที่ขึ้นนาชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกณเวลานั้น การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นากาตะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งเรื่องภาษา วัฒนธรรมที่แตกต่าง และที่สำคัญที่สุดคือมาตรฐานการเล่นที่สูงลิบหลิวของ SerieA ในยุคนั้น SerieA เต็มไปด้วยกองหลังระดับโลกที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวแน่น และดุดัน การปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกที่ซับซ้อนและเกมที่เน้นความแข็งแกร่งทางกายภาพ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและพลังงานอย่างมหาศาล เสียงวิพากษ์วิจารณ์และความสงสัยในตัวนักเตะเอเชียจากสื่อและแฟนบอลยุโรปมีอยู่ไม่น้อย หลายคนมองว่าเขาอาจจะดีเกินไปสำหรับเอเชีย แต่ยังไม่ดีพอสำหรับลีกระดับโลกอย่าง SerieA นากาตะต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกๆการฝึกซ้อม และทุกๆนาทีที่ได้ลงสนามกลางเขาต้องเผชิญหน้าความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก ปรับปรุงจุดอ่อน และเรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่ๆ อยู่เสมอ เขาไม่เคยบ่นหรือท้อแท้ แม้ในวันที่ฟอร์มไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง นากาตะรู้ดีว่าเขาไม่ได้แบกแค่ชื่อของตัวเอง แต่เขากำลังแบกความหวังของคนทั้งชาติ และความฝันของนักฟุตบอลเอเชียทุกคนที่อยากจะไปค้าแข้งในยุโรปเน่ง นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ และนากาตะก็พร้อมที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ เขาคือผู้บุกเบิกที่กล้าหาญที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความมืดมิด และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่านักเตะเอเชียก็มีศักยภาพไม่แพ้ใคร แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพรสวรรค์อันโดดเด่น ฮิเดโตชินากาตะก็สามารถปรับตัวและสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมใน SerieA เขาใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือของจริง นากาตะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับเปรูจาหนึ่งกำนัดต้องปล่อยกลางทีมทำประตูสำคัญได้หลายครั้ง และสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างต่อเนื่อง สไตล์การเล่นที่ดุดัน มีพลัง และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของเขาทำให้แฟนบอลอิตาลีต่างหลงใหลและยอมรับในฝีเท้าของเขา บทบาทของนากาตะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนาม เขาคือสัญลักษณ์ของการบุกเบิก เขาคือผู้ที่ทำลายกำแพงและทัศนคติเดิมๆ ที่มีต่อนักฟุตบอลเอเชียในยุโรป ก่อนหน้านี้ นักเตะเอเชียไม่เคยได้รับโอกาสในลีกชั้นนำของยุโรปเท่าที่ควร แต่การมาถึงของนากาตะได้เปลี่ยนมุมมองเหล่านั้นไปอย่างสิ้นเชิง เขาแสดงให้เห็นว่านักเตะจากเอเชียก็มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ นากาตะไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอล แต่เขาคือทูตที่นำพาฟุตบอลเอเชียไปสู่สายตาชาวโลก เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลลูกรุ่นใหม่ในเอเชียจำนวนมากที่เช่นเดียวกับกลีบดอกไม้แห่งความเป็นไปได้ที่ผลิบานในสถานการณ์ที่มืดมิด นากาตะได้จุดประกายความหวังให้กับนักฟุตบอลเอเชียทุกคน ว่าความฝันนั้นเป็นจริงได้ถ้ามีความมุ่งมั่นและพยายามมากพอ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเชื้อชาติหรือภูมิภาคไม่ใช่ข้อจำกัดในการก้าวไปสู่จุดสูงสุดในวงการฟุตบอลโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่นักฟุตบอล แล้วเอเชียจะเริ่มได้รับโอกาส และเป็นที่ยอมรับในเวทีระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ นากาตะคือผู้บุกเบิกที่แท้จริง ผู้ที่เปิดประตูบานใหม่ให้กับฟุตบอลเอเชีย หลังจากสร้างชื่อเสียงในยุโรป ฮิเดโตชินากาตะก็กลับมาเป็นความหวังสูงสุดของทีมชาติญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการคัดเลือกฟุตบอลโลก 1998 ที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นพวกเขาจะได้พิสูจน์ตัวเอง ที่ประเทศฝรั่งเศส บนเวทีระดับโลก นากาตะในฐานะกองกลางตัวหลัก และหัวใจสำคัญของทีมชาติญี่ปุ่น แบกรับความกดดันมหาศาลไว้บนบ่า เขาคือผู้เล่นที่ทีมต้องพึ่งพาในการสร้างสรรค์เกม และทำประตู ฟอร์มการเล่นของเขาใน SerieA ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นมีความหวังอย่างเต็มเปี่ยมว่า เขาจะสามารถนำพาทีมชาติไปสู่ฟุตบอลโลกได้สำเร็จ ความตื่นเต้น และคาดหวังการแข่งขัน รอบคัดเลือกเป็นไปอย่างดุเดือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผชิญหน้ากับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเกาหลีใต้และอิหร่าน ทุกนัดคือเกมแห่งความกดดันที่ต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชัยชนะ นากาตะแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำในสนาม เขาไม่เพียงแค่เล่นฟุตบอลด้วยฝีเท้าที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเป็นผู้ที่กระตุ้นเพื่อน ร่วมทีมให้สู้ไม่ถอย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใด และแล้ว ความฝันที่รอคอยมานานก็เป็นจริงในปี 1997 ทีมชาติญี่ปุ่นสามารถเอาชนะอิหร่านในรอบเพลย์ออฟ และคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เสียงเฮลั่นกึกก้องไปทั่วประเทศ ความสุขและความภาคภูมิใจแผ่ซ่านไปในทุกอณูของสังคมญี่ปุ่น นี่คือรุ่งอรุณแห่งความเป็นไปได้ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาแห่งความมืดมิด ความผิดหวังมาอย่างยาวนาน นากาตะคือศูนย์กลางของความสำเร็จครั้งนี้ เขาคือผู้ที่จุดประกายความหวัง และนำพาความฝันของคนทั้งชาติ ให้กลายเป็นความจริงบนเวทีฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก การไปฟุตบอลโลกครั้งแรกนี้ ไม่ใช่แค่การเข้าร่วม แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าฟุตบอลญี่ปุ่นได้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นแล้ว และพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตต่อไปการได้ไปฟุตบอลโลก 1998 ที่ฝรั่งเศส ถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ของฟุตบอลญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่พวกเขาต้องจดจำ ทีมชาติญี่ปุ่นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่ง ร่วมกับอาร์เจนตินา จาเมกา และโครเอเชีย ซึ่งล้วนเป็นทีมที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลโลกมากกว่าพวกเขามาก ฮิเดโตชินากาตะ ในฐานะผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีม แบกรับความคาดหวังจากแฟนบอลทั้งประเทศ เขาพยายามอย่างเต็มที่ในทุกๆ นัดที่ลงสนาม แต่ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยกว่า และความแตกต่างในเรื่องของพละกำลังและเทคนิคกับทีมระดับโลกทำให้ญี่ปุ่นต้องพบกับความยากลำบาก พวกเขาแพ้ทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มโดยไม่สามารถเก็บแต้มได้เลย สิ่งนี้สร้างความผิดหวังให้กับคนที่อยากจะเก็บแต้มแฟนบอลจำนวนมาก แต่สำหรับนากาตะและเพื่อนร่วมทีม นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่การได้สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลโลก การได้เผชิญหน้ากับนักเตะระดับโลกทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่ต้องปรับปรุงและพัฒนา การได้เห็นว่ามาตรฐานของฟุตบอลโลกนั้นสูงเพียงใดทำให้พวกเขามีแรงผลักดัน นากาตะต้องปรับเติมแทนและพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม แต่เอิงก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำแม้ในยามที่ทีมต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ เขายังคงยืนหยัดและกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้สู้ต่อไป นี่คือความยืดหยุ่นที่แท้จริง การล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการนำบทเรียนเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้า ประสบการณ์จากฟุตบอลโลก 1998 ไม่ได้ทำให้ความฝันของญี่ปุ่น อุ่นดับลง แต่มันกลับจุดประกายไฟให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง พวกเขาได้เห็นแล้วว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับทีมชั้นนำของโลกนั้นอยู่ตรงไหน และพวกเขาก็พร้อมที่จะปิดช่องว่างนั้นให้ได้ในอนาคต นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะนำพาฟุตบอลญี่ปุ่นไปสู่จุดที่สูงขึ้นกว่าเดิม หลังจากบทเรียนอันล้ำค่าจากฟุตบอลโลก 1899 ฮิเดโตชินากาตะก็กลับมาสู่ SerieA ด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้ากว่าเดิม เขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีกระดับ และกลายเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นนำของลีก นากาตะย้ายจากเปรูจาไปร่วมทีมโรม่าในปี 2000 และที่นี่เองที่เขาได้สัมผัสกับจุดสูงสุดในอาชีพค้าแข้งของสโมสร ภายใต้การคุมทีมของฟาบิโอ คาเปโล และการร่วมทีมกับนักเตะระดับโลกอย่างฟรานเชสโก ตอตตี้ นากาตะมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้โรม่าคว้าแชมป์กันโช SerieA ในฤดูกาล 2000-2001 ซึ่งเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ 18 ปีของสโมสร ประตูสำคัญที่เขายิงใส่ยูเวนตุสในเกมที่โรม่าตามหลัง 0-2 และสุดท้ายพลิกกลับมาเสมอ 2-2 กลายเป็นตำนานที่แฟนบอลโรม่าจดจำไม่ลืม มันคือประตูที่จุดประกายความหวัง และนำพาโรม่าไปสู่แชมป์ในที่สุด หลังจากนั้น นากาตะย้ายไปร่วมทีมปาม่า และยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ปาม่าคว้าแชมป์โกปาอิตาเลียในปี 2002 ความสำเร็จของนากาตะในยุโรปไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จส่วนตัว แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจอันแข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ เขากลายเป็นไอคอนที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เป็นแบบอย่างของความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพ และความสามารถที่แท้จริง ชื่อของนากาตะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอิตาลี และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้บุกเบิกที่นำพาฟุตบอลเอเชียให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง กล้าที่จะฝันและกล้าที่จะก้าวตามความฝันของตัวเอง แม้จะอยู่ในช่วงที่อาชีพค้าแข่งกำลังรุ่งโรจน์และยังคงเป็นที่ต้องการของสโมสรชั้นนำในยุโรป แต่ในปี 2006 ฮิเดโตชินากะก็ตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดอย่างกะทันหันด้วยวัยเพียง 29 ปี หลังจบฟุตบอลโลก 2006 ที่เยอรมนี การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนบอลทั่วโลก เพราะนากาตะยังคงเป็นนักเตะระดับท็อปที่สามารถเล่นในระดับสูงต่อไปได้อีกหลายปี เหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของเขานั้นซับซ้อน นากาตะให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกว่าฟุตบอลได้กลายเป็นธุรกิจมากเกินไป และเขารู้สึกว่าความรักในเกมที่เคยมีนั้นเริ่มจางหายไป เขาต้องการที่จะค้นหาความหมายของชีวิตในด้านอื่นๆ และต้องการที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ แม้จะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้ว แต่มรดกที่นากาตะทิ้งไว้ให้กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นและเอเชียนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะประเมินค่าได้ เขาคือผู้บุกเบิกที่เปิดประตูให้แก่นักฟุตบอลเอเชียคนอื่นๆ ได้มีโอกาสไปค้าแข่งในยุโรป มีต่อวงการฟุตบอลนากาตะแสดงให้เห็นว่านักเตะเอเชียก็สามารถประสบความสำเร็จในระดับโลกได้ เขายกระดับมาตรฐานของฟุตบอลญี่ปุ่นให้สูงขึ้น และทำให้โลกหันมามองฟุตบอลจากทวีปเอเชียด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เขาคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าอาชีพค้าแข้งของเขาจะค่อนข้างสั้น แต่ชื่อของฮิเดโตชินะกาตะจะยังคงถูกจดจำในฐานะตำนานผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลญี่ปุ่นไปตลอดกาล และเป็นผู้ที่ทำให้รุ่งอรุณแห่งความหวังส่องสว่างขึ้นในสถานการณ์ที่เคยดูมืดมิด เรื่องราวของฮิเดโตชินากาตะไม่ได้จบลงแค่ที่การแขวนสตั๊ด แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้ได้กลายเป็นรุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ของฟุตบอลญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ทุกวันนี้ฟุตบอลญี่ปุ่นได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนังแห่งเอเชียอย่างเต็มตัว พวกเขาเป็นขาประจำในฟุตบอลโลก สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถสร้างทีมงานที่น่าประทับใจได้หลายครั้ง ทั้งการเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ และการแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ JLeague เติบโตอย่างแข็งแกร่ง มีนักเตะต่างชาติฝีเท้าดีจำนวนมากเข้ามาค้าแข้ง และที่สำคัญที่สุดคือมีนักเตะญี่ปุ่นรุ่นใหม่จำนวนมากที่เดินตามรอยนากาตะไปค้าแข้ง และประสบความสำเร็จในลีกชั้นนำของยุโรป พวกเขาคือผลผลิตจากเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง อันที่นากาตะได้หว่านไว้ ฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงกีฬาอันดับสองอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่น การมีนากาตะเป็นต้นแบบทำให้คนรุ่นหลังกล้าที่จะฝันใหญ่ กล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในระดับโลก เรื่องราวของเขาคือบทพิสูจน์ว่าความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่นสามารถท่านนำพาเราไปสู่จุดสูงสุดได้แม้ นี่คือเรื่องราวของฮิเดโตชินากาตะ ผู้จุดประกายฝันซามูไรสู่รุ่งอรุณแห่งฟุตบอลโลก และนี่คือสิ่งที่ Sport Hits the World อยากจะนำเสนอให้กับวัยรุ่นทุกคน เรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นในพลังของความฝัน และความสามารถของมนุษย์ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราเล่าเรื่องราวของนักกีฬาคนไหน หรือกีฬาประเภทใดในตอนต่อไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Sport is the World เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาที่น่าสนใจ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ